สำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ครั้งที่ 9/2564 ในวันที่ 21 เมษายน 2564 โดยมีนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธานการประชุม และนางสมจิตจันมาก ผู้อำนวยการกลุ่มงานคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ แทนผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม กรณีลูกจ้างร้องกล่าวหานายจ้าง ในกิจการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ในจังหวัดสมุทรสาคร ว่ากระทำการอันไม่เป็นธรรม ตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช 2518 ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 14 คน
เรารวมพลังทั้งใจ กาย เราส่งเสริมก่อเกิดผล
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีการประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์นะฮะซึ่งเป็นการพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำอันไม่เป็นธรรมนะฮะซึ่งมีอยู่เรื่องเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับซึ่ง วันนี้ก็เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาการประชุมของเรานั้นนะฮะเราจะพิจารณาบนพื้นฐานของกฎหมายอย่างเดียวนั้นคงไม่เพียงพอนะครับและอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันได้เราจึงจะต้องพิจารณาโดยรอบด้านนะครับโดยเรานำเรื่องของภาวะทางเศรษฐกิจภาวะสังคมรวมถึง ภาวะการประกอบกิจการของสถานประกอบการนะครับแล้วก็รวมถึงวัฒนธรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการของนายจ้างนะครับแล้วก็การดำเนินการของลูกจ้างมาประกอบด้วยกันนะฮะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความเป็นธรรมนะครับและขอให้เชื่อมั่นการพิจารณาของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์นะครับนอกจากนี้ด้วยสถานการณ์ในเรื่องของโควิดนะครับ คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์เองก็มีความห่วงใยต่อผู้ใช้แรงงานสถานประกอบการและก็ในจ้างลูกจ้างอย่างยิ่งนะครับจึงขอความร่วมมือมายังท่านทั้งหลายนะครับขอให้ร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตนเองด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับรักษาระยะห่างแล้วก็รวมถึงการหมั่นล้างมือ เป็นประจำทุกๆครั้งไปนะครับโควิดจะได้ห่างจากท่านนะครับ
ฝ่ายเลขานุการจะนำมติของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ไปดำเนินการจัดทำคำสั่ง และแจ้งให้คู่กรณีทราบและปฏิบัติต่อไป